ใจหลายๆ เด้อ สุขภาพแข็งแรงเนาะ บืนตัวจ้า บอกค่ะ บอก แล้วอ่อนเนาะ
แม่ แม่ โทรศัพท์ต้องตก
เจ้าละ ลูกบักก้องละ ลูกชาย ลูกบักก้อง ลูกหลาน แม่อยากแม่ ขนาดน้องบวชมาแล้วจ้า ได้จักคนละลูก
ได้ผู้เดียวน่ะ
ป้อนหลานนะแม่ 5 บาท 10 บาทก็ได้ ลืมเลย ก้อยสัมภาษณ์นะ พวกแยกทางกันนะ ขอบคุณป้านะลูก เอามาป้าไว้ให้ป้าตั้งแต่น้อย เลี้ยงเอาลูก ลูกหลานเลย จ้า จ้า สุขภาพแข็งแรง บอกแม่จะไปกินก้อน สิได้เด็กน้อยจ้า สุขภาพแข็งแรง ฮอดละเน้น ละเน้นนะบุญบ่ โอ้ ตะลิ บุญมา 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 โอ้ย นะแม่ จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณละแม่เพิ่นอันนั้นน่ะ ขอบคุณค่ะ เพิ่นย้องเลย อันนั้นใหม่ๆ เอาบ่ เบิ่งตาเต้นเลย อ่ะ เชียร์น่ะแม่ เชียร์น่ะแม่
ยังบ่หาว
เชียร์น่ะแม่ เอา เชียร์ เฮ้อ เฮ้อ
เอ้า ม่วนม่วนพี่น้อง
มาเอาจักกลอนนะแตน
อย่าไปเฮ็ดหยังความม่วนนะ
เอาจักกลอนนะแตนเอ้ย
เจ้า เจ้า เจ้า
มาเอาจักกลอนนะแตน ลำจักกลอนจักไป สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงเด้อ ลูกสาวบ่ ลูกสาวบ่ เห็นบ่ เขายกมือ ยกโป้ให้ละ จะเอาไม้เด้ออกไหมลูก เต้นพร้อมแม่โตก็ได้ เต้นนะ เสียงพิณนะแม่